เฮ้ย
หาญณรงค์
ช้าก่อน
ขวาง
ช้าก่อนไอ้ครูจะมาห้ามไปทำไมวะ
พ่อ พ่อจ๋า การะเกด พ่อเจ็บมากไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรลูก
ตายแล้ว
ไม่เป็นไร
พ่อจ๋า
ไม่เป็นไร
ไอ้ครู
พระเจ้าค่ะ
จะมาห้ามไปทำไม ผู้หญิงคนนี้ กูต้องการนางมาเป็นเมีย หลีกทางไปซะ
ขอเดชะ พระองค์ จะต้องการผู้หญิงคนนี้เป็นเมียไม่ได้ แล้วกระหม่อมจะไม่มาห้ามก็ไม่ได้ เพราะผู้หญิงคนนี้ เป็นลูกของกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
สวัสดีครับพ่อ หมอแล้วเนี่ยเป็นพ่อเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะฟาบาท
แล้วเขียนหนวดดำปิดเลยไม่เห็น เป็นลูกสาวมึงก็ดีแล้ว กูชอบ มึงบอกให้ลูกสาวมึง ยอมมาเป็นเมียกูเลย
ขอเดชะ ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ต้องตามใจผู้นอน ลูกกระหม่อม กระหม่อมเลี้ยงดูได้แต่ตัว หัวใจกระหม่อมเลี้ยงไม่ได้ ต้องถามความสมัครใจของลูกกระหม่อมก่อน
พ่อจ๋า
กาลเกต
จ๋าพ่อ
เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหมลูก เจ้าคิดว่าอย่างไร
พ่อจ๋า องค์ราชบุตรสองไฟ ทำตัว ไม่สมกับเป็นเชื้อของหงเหมราชอีกอย่างหนึ่งเขาดูถูกการะเกดถึงยังไงก็แล้วแต่ การะเกดก็จะไม่มีวันยอมไปเป็นเมียของพระองค์ท่านหรอกจ้ะ
ดีลูก เจ้าคิดแบบนี้พ่อก็ดีใจ จำพ่อไว้นะลูก ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้ากับองค์ราชบุตรก็รักกันไม่ได้
จะพ่อ
ขอเดชะ
ว่ายังไงว่าไอ้ครู
กระหม่อมถามลูกกระหม่อมแล้ว ลูกกระหม่อมมิยินยอมพร้อมใจจะแต่งงานกับพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
มึงว่าอะไร ลูกสาวมึง ไม่ยอมเป็นเมียกูอย่างนั้นเหรอวะ
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
สุดยอด จะอะไรกันนักหนาวะ
เรื่องง่ายๆต้องทำให้เป็นยากไอ้ครู
ไอ้ลูก
พ่อ พ่อจ๋าใจเย็นก่อนจ้ะ
นี่มึงกล้ามาชี้หน้ากูเหรอวะไอ้ครู มึงเป็นใคร กูสองไฟ ตั้งแต่กูเกิดมา ไม่เคยมีใครอ้ายหน้าไหนจะกล้าชี้หน้ากู แต่วันนี้มึงกล้าบังอาจ ชี้หน้ากู ได้ ในเมื่อมึงกล้าชี้หน้ากู กูจะทำให้มึงได้รู้ ว่าผลที่มึงชี้หน้ากูมันคืออะไร
ราชบุตรโอนเดี๋ยว เดี๋ยว
สุดยอดฝ่าบาทคราวนี้มันคงไม่กล้าหือกับพระองค์ท่านแล้ว
ไอ้ราชบุตรสองไฟ
โอ้ย
ไอ้ราชบุตรใจชั่ว นิสัยของมึงมันเลว ยิ่งกว่าไพร่ไร้การศึกษา จิตใจของมึงมันทำด้วยอะไร มึงจำเอาไว้นะ ถ้ามึงอยากได้ตัวการะเกดมาเป็นเมีย มึงคงจะได้ เพียงแต่ร่างที่ไร้วิญญาณเท่านั้นแหละ ไอ้คนชั่ว พ่อ
เก็บกลับไป
จะพ่อไหม
ได้แต่ร่างที่ไร้วิญญาณ
กลับบ้านไป
ไปจะพ่อ
มึงคงรักกันมากสินะ มึงคงเสียใจมากสินะ ที่นิ้วของมันขาด <laughs> กูจะบอกให้มึงได้รู้ ว่ากูสองฝ่าย กูทำได้มากกว่านี้ แค่นี้มันยังน้อยไป ได้ ถ้าชาตินี้ทั้งชาติมึงไม่มีวันรักกู แต่กูก็จะขอมอบความสุขให้กับมึงนี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไพรพระแสงจ้วงแทงไว้ที่
พอใจไหม
ทรวงอกของมหาโจร จบอย่าต้องยอมเป็นเมีย เวรกรรมมันมีจริงครับพี่น้อง
แค่ลูกก็แค่ เสียนะ
พ่อจ๋า
แต่ความรัก ปนกัน
พ่อ
นี่มันมาฆ่า พ่อมัน
อุ้ยพ่อ
แบบไม่รู้นั้นรู้นี
พ่อแข็งใจเอาไว้นะ
้ พ่ออยากให้ลูกเป็นใหญ่ เอาใจใส่ ดูแล
พ่อ
แต่ลูกมันเลวแท้ๆทำไม มันแย่ อย่างนี้
มันไม่ไหวสอน
มันพะยะค่ะ
เกดลูก
พ่อพ่อแข็งใจเอาไว้นะ
ต้องถึงใจอย่างนี้
พ่อรู้ว่าลูก ใจโหด แต่พ่อไม่โกรธ ไม่เกลียด
พ่อ พ่อเราต้องไม่เป็นอะไร
ตายซะมึงอะ
หรือแรงบาปมันเข้ามาเบียดมันเข้า มาเสียดมาสี เจ้าตัดนิ้ว คอขาด จนเลือดสาดไหลนอง